สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาชมการรีวิวรถกล่องทามิย่าอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งอันนี้ ไม่ใช่มันมันทะเล <laughs> แบบปกติที่เคยรีวิวนะฮะ อันนี้เป็น Metallic Special นะฮะ ซึ่งรหัสมันก็คือ ไอเทม ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกไว้ ว่า อันนี้ พอดีมี ผ้าติดไว้นะฮะ ขออนุญาตแกะนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้รหัสเดียวกับตัว กล่องทั่วไปหรือเปล่านะ อ๋อ รหัสหนึ่งนะ น่าจะเป็นรหัสกล่องทั่วไปนะฮะ จริงๆมันจะเหมือนตัว Thundershot Metallic นะ รหัสเก้า ตัวนี้มันก็รหัสเก้าอะไร แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรหัสเก้าอะไรนะฮะ อาจจะต้องไปหาในเน็ตเพิ่มเติมนะ โอเค ตัวนี้ตอนรุ่นผมถ้าจำไม่ผิดมีสองเวอร์ชันนะ มันจะมีทั้ง Metallic Black กับ Metallic Gold นะฮะ Gold Metallic สิ่งที่ผมไปได้มาในวันนี้ก็คือเป็น Black Metallic นะฮะ ซึ่ง ภายในอุปกรณ์ก็จะเหมือนทั่วไปเลยยกเว้นล้อนะฮะ จะเป็นล้อห้าก้านชุบกับบอดี้เป็น Metallic Black นะฮะ ดำชุบนะฮะ โครเมียมนะ สีทองก็มี เดี๋ยวถ้าหาได้จะมารีวิวนะฮะ อุปกรณ์ทั่วไปไม่ได้ก็เหมือนรถ เอ อาร์ รถกล่อง เอ อาร์ ปกตินะฮะ ก็จะมีชุดเฟืองนะ เฟืองแดง สี่จุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็ part นะ ของ เอ อาร์ นะฮะ ซึ่งสติกเกอร์แน่นอนเป็นสติกเกอร์ของตัว manta ray ทั่วไปนะ ไม่ใช่ของ Black นะฮะ ประมาณนี้ ไอ้พวกสีชุบ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ที่เป็น limited นะ มันจะมีของ manta ray นะฮะ แล้วก็ซาวาน่ารีโอ ซึ่งซาวาน่ารีโอทองชุบเงินชุบเนี่ยหายากมากนะครับ ผมเห็นเมื่อตอน ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะ เอ๊ะไม่ใช่ดิ น่าจะเกือบสิบปีเจ็ดแปดนะฮะ น่าจะเป็นพวกยุคที่สมัยอาเซนเต้กับแวนคริสยังถูกๆ ยังกล่องละพันอยู่ ซึ่งราคาตอนนี้ สามพัน กว่าแล้วนะฮะ รอ restock แล้วกันเดี๋ยวมารีวิวนะฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวประกอบให้ชมกันเลยนะ ครับ ก็เดี๋ยวตาม step ก็ เหมือนเดิมประกอบโครง เอ อาร์ เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ body ติดสติกเกอร์นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การประกอบโครง ของ เอ อาร์ ซึ่งการประกอบโครง เอ อาร์ นั้นไม่ยาก มีคลิปแยกประกอบต่างหาก เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปเกี่ยวกับโครง เอ อาร์ นะฮะ อยู่ใน playlist ของ mini โฟร์ wheel Basic นั่นเองนะฮะ ก็ ล้อสีแดงก็สวย ส่วนนี้ก็คือ body ที่เป็น Black Metallic อันนี้ให้ดูใกล้ๆ มันเงาเลื่อมมาก เงาเลื่อมจนผมไม่กล้าติดสติกเกอร์ กลัวติดแล้ว มันไม่สวยนะฮะ ก็ไว้ เผื่อเจ้าของใหม่อยากติดเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่านะฮะ อันนี้เราไม่ติดแต่เราจะทำการเทียบให้ดูแบบแบบประมาณประมาณใกล้ชิดเลยนะฮะ ว่าถ้าติด เรื่องกับ body ดำ metallic ก็จะสีประมาณตัด ประมาณนี้ นะฮะ ถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวแปะลิงก์ของมันมันตะเล เอ อาร์ ไว้นะครับ ตัว original นะฮะ ติดแล้วก็จะทรงเดียวกันนี่แหละ แต่แค่ body ยังเป็นสี metallic โอเค ในส่วนตรงนี้ผมก็ทำการติดปีก เพราะว่าส่วนตรงปีกนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ตัวสติกเกอร์นะฮะ ไม่ได้มีติดกันนะฮะ จะติดก็แค่เหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆนะ ฉะนั้นผมก็ติดปีกไปได้เลยนะ การติดปีกนั้นก็จะมีรูตรงนี้เห็นไหม นี่นะ สอดเข้าไปทางใต้นะ แล้วก็กด เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการ ใส่เข้าไปกับตัวโครงเรียบร้อยนะฮะ เสร็จ นี่นะฮะ ดำเลี่ยมสวยงาม ย้ำอีกครั้งว่าขอไม่ติดสติกเกอร์นะ นานๆทีจะมีรถแกะประกอบที่ไม่ติดสติกเกอร์สักทีนะฮะ ใครอยากติดติดเองนะเผื่อมีใครโชคดีได้คันผมไปปล่อยต่อ โอเคครับ ก็คลิปนี้จบ จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามกันนะครับ แล้วก็สนับสนุนค่าอะไร หรือสนับสนุนช่องสามารถดูโฆษณาหรือ สมัครสมาชิกก็ดีนะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini โฟวิลนะครับ จำหน่ายรถและอะไร mini โฟวิลทามิยานะฮะ มีลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้ ใครทักมาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ อ่า นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกว่าช่องผมสมัครสมาชิกได้อะไร มีลิงก์พิเศษ ลิงก์พิเศษ เป็นการสอนทำรถแบบละเอียด ซึ่งผมก็กำลังทยอยทำนะฮะ แล้วก็ อ่า สุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าถ้า อ่า ช่อง ช่องผมเป็นการลงคลิปแบบล่วงหน้านะ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าอยาก ถ้าคลิปของ member ก็คือเสร็จก็ลงก็ลงนะฮะ ก็อาจจะมีเสร็จได้ดูก่อนนะฮะ วิธีทำรถ โอเค พูดเยอะไปแล้ว คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ